โอเคครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการปอกขนุนนะครับ ตอนนี้ขนุนสุกแล้วนะครับ น่าจะเป็นพันธุ์อ่าเขียวเสวยหรือเปล่าพันธุ์อะไรไม่รู้พันธุ์อะไรแดงๆนี่แหละ
แดงสุริยา
ไอ้แดงสุริยาสุริยันนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาปอกแบบสมัยใหม่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะผ่ากลางนะครับเขาจะผ่ากลางเราจะไม่ใช้นะครับ เราจะฝานเปลือกออกนะครับ เหมือนเราฝานเปลือกมะละกอ
เมื่อกี้นั้นทำหัวแบบนี้ไปก่อน
นะครับ ฝานเปลือกออกเสร็จนะครับ เราค่อยแกะเอาเม็ดข้างในออกมานะครับ โอเคครับ เราต้องใช้ตัวช่วยครับ ดูจาก YouTube ด้วยนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ เดี๋ยว อันดับแรกเราเอามีดนะครับเอามาจับไว้ก่อนตัวช่วย
จานไปปะวะ
จับจับสองมือดิสองมือจับไว้อย่าให้ล้ม เอามีดทาเอาน้ำมันทามีดก่อนนะครับ เพื่อจะไม่ให้ยางมันติดมีดนะครับ จะได้ปอกง่ายๆนะครับอ่ะทาโอเคนะครับ เราก็จะฝานเปลือกออกนะครับ เหมือนเราฝานเปลือกมะละกอเลยครับ เราดูว่ามันหนาเท่าไหร่ครับ น่าจะหนามากครับตอนนี้ โอ้ยางเต็มเลยครับพี่น้อง
หนูพยายาม
อ่ายาง เราจะจัดการกับยางยังไงครับ
ล้างสิผ้าล้าง ล้างเรา
อืม ตอนนี้ออกมาแล้วครับ
จับเอง
อืมเหมือนกับว่าจะโดนเม็ดมันด้วยข้างล่าง นี่ครับเอาออกนะ
ปอกบางๆก็พอ
เดี๋ยว บางๆเหรออุ๊ยอุ้ยโดนเม็ด
น่ะเห็นไหม มันไม่
บางๆเหรอ
มันไอ้นี่ไง เปลือกมันบาง
อ่ะ
ระวังมันโยนของหนู
พยายามจะปอกให้บางๆที่สุดนะครับ
ระวังโยนของหนูทิ้งแล้วน่ะ
ตอนนี้
โยนแล้วน่ะ
เอา
ไม่มีตังค์ซื้อใหม่
เดี๋ยว ต้องค่อยๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับการปอก
เห็นไหมโดนเนื้อแล้วน่ะนะ
นะครับโดนเนื้อแล้ว
น่ะเข้าไปลึกอีกแหละ
อ่า
โดนเนื้อหมดนะ
ค่อยๆขยับไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้โดนเนื้อหรือเปล่าครับตอนนี้อ่ายังพอได้อยู่อ่านี่ครับ
โอ้ดู
ให้ดูขนุนนะครับ อย่าดูกล้ามนะครับ ต้องใช้กำลังนิดนึงครับ ในการ
นะ อ่าอ่าอ่า
ปอกเปลือกนะครับ
ไม่ใหญ่จังพ่อไม่บอกนี่
มาดูนะครับ สมัยก่อนนี่เราจะปอกแบบผ่าครึ่งเหมือนแตงโมนะครับ แต่อันนี้เราจะฝานเปลือกออกมาก่อนนะครับ ฝานเปลือกมาก่อนนะครับ เราใช้วิธีปอกแบบใหม่ครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปครับ ก็ ออกมายังไงครับดูครับ นี่ครับ ต้องใช้ความชำนาญในการฝานลงไปนะครับ อย่าให้มันโดนเนื้อข้างในครับ พยายามให้โดนแต่เปลือกครับ ข้อก็ต้องแข็งครับ ในการปาดต้องให้สม่ำเสมอนะครับ อย่าให้เข้าไปลึกเกินนะครับ ใช้เวลาน่าจะ พอสมควรนะครับ ตอนนี้
นาทำอะไรครับ
อันนี้ตัวช่วยครับ ช่วยนั่งดูเฉยๆ
ด้วย
นี่ไงไปจับไปจับ
นะ
หลบออกก่อนพนาเดี๋ยวมันเปื้อนขาหนูน่ะ
เจอเม็ดด้วย
อันสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้เริ่มแกจะสำเร็จแล้วครับ
มีเนื้อไหมเนี่ย
อ่า
เอา
อืมยัง
ปอกตรงนั้นด้วย
พอเราได้
ปอกจุก
พอได้ข้างบนแล้วครับ ก็จะเหลือข้างบน เอ้ยไม่ใช่เหลือข้างอยู่ข้างบน
อืมพ่อถูไหม
เอายางทา เอาถุงทาทายางก่อนพนาโลบโลบอย่าเข้าไปลึกลูก
ตอนนี้เรา
อืมยัง
ต้องใช้ถุงครับสูตรของมันคือใช้ถุงทายังไงนี่เหรอเป็นการใช้ถุงลูบออกนะครับลูบเราจะลูบเอายางออกนะครับ
ออกบอกว่าออกก่อน
นักเรียนบอก
ยางมันจะติด
อะไร
อืม
พอรูปเสร็จนะครับ
แล้วทำไมจุกมันหัวมันไม่เอาออกอะ
เอาถุงมาลูบ อย่าใจเย็น
เออน้องน้อง
ครับเราก็จะปาดตรงหัวมันนะครับ
เอาตัวนี้มันก็โดนยางมันเลยดิไม่เอาออกก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่าเราจะปาดตรงหัวมันนะครับนี่ครับเขาเรียกว่า
เนี่ยโดนเนื้อแล้วนะ
หัวขวนมันครับเราปึ๊บหาอะไรมาจบแล้วนะครับ อันนี้เราได้
ซุกแห้งโหด
ที่รองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปาดนะครับ ปาดตามรอยนี่ครับ แล้วก็จะค่อยๆหยิบออก
ไม่ใช่ตามรอยนั้น
ทีละ ทีละรอนฮะ
ตามนั้นไง เห็นไหมทำไว้ให้แล้วไหมเนี่ยก็เห็นไหมเธอเห็น
นี่ไง นี่เหรอ
ขนุนไหมไม่ได้ปาดลง เหมือนเอาออกเนี่ยแซะออกทีละลูกละเม็ดไม่ใช่อย่างนั้นดิ
นี่เหรอ
แซะครั้งโอ้จบกัน
นี่เหรอ
แล้วก็เอามีดไหมเอามีดปาดดิอย่าไปดึงอย่างนั้น ก็เอามีดแซะอย่างนี้สิ
อ่าแซงนี้เหรออะคนทำเป็นไม่ทำออกทีละนี้เหรออะโอ้
ก็
นี่ครับ
แล้วก็ตัดใหม่ไม่ตัดก็ได้มาอย่างนั้นก่อนน่ะ
นี่ครับ ได้ขนุนสวยๆนะครับ อะไรครับ อะไรคะเอาขนุนเหรออะอ้ำไหม
ไปเอาไปให้ยายไปให้ยายให้ยาย
ไปไปให้ยายไปโอ้โหกินเลยเหรออ้ำอืมเอาไปให้ยายนะโอ้เม็ดแรกลูกสาวเอาไปกินแล้วครับอืมโอเคครับเราจะไล่ลงไปทีละเม็ด
เอามีดแซะเอามีดแซะ
เสร็จ ต้องใช้มีด
เอามีดปาด ไม่ต้องเอาตั้งขึ้นก็ได้นะ ง่ายดี เอา
นะเราจะได้ขนุนค่อยๆแกะทีละเม็ดนะครับ ตอนนี้มันมันสุกนะครับ
เอาจนว่ามันสุกแห้งเลยนี่
มันไม่กรอบแล้วครับ มันเลยวันเวลามาแล้วครับ
โอ้บ่หลอดบ่หลอด
เขาบอกให้ปอกแต่เมื่อคืนคือบ่ปอก
บอกเบิ่งบอกหมี่ก็บ่เบิ่ง
นี่ครับ
เอาเพิ่นไปปาดให้มันโดนอีก
บ่เชื่อเขาติล่ะ
พ่อได้ยัง
บอกว่าเอามีดปาดออกปาดออกปาดออกไม่ค่อยมาจับไว้ไอ้
พ่อน้อง
มันเฮ็ดจั่งซั้นล่ะมือมันไปโดนแล้วมันเละแหมเข้าใจบ่เอามีดปาดออกมันมันมือมันบ่ได้จับมันก็บ่เละอะ มันแฮ่งเละอยู่แล้ว
ปานในปานไม่เสียไปเลย
ก็ปาดออกให้ออกทีละเม็ดทีละเม็ดเออแซะไปอย่างนั้นน่ะ
ไม่ต้องแซงอย่างนี้เลย่
ไม เห็นไหมมันโดนอะ
นี่เหรอ
เออ
อืมนะได้มาทีละมัด
เมื่อไหร่ถึงจะเมา
ทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ
เออ
ตอนนี้
โทรศัพท์หนูอยู่ไหนไม่รู้
เราจะค่อยๆแซะครับ
น่ะ
ค่อยๆแซะ
เบิดเบิดกัน
มันก็โดน
โอ้
นะ
แยก แยกสิ้นส่วนของบักหมี่ก็บ่ถูกล่ะ มานะอ่านมาสิเฮ็ดเอง
เย็นใจเย็น
เฮ็ดแบบนี้ผ่ากลางดีกว่า นั่น มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้เลย มันเกี่ยวข้างในนู่น มึงเฮ็ดเละเบิดละมันเละนั่นน่ะเฮ็ดนั่นน่ะเอาเละหมดแล้ว
อืมนี่ไง ออกแน่เห็นไหมเนี่ย
โอ้
นี่ไงคะ
ภารกิจแห่งชาติ
อืม
มันร้อนไง
อืม
เนี่ยค่อยๆเอามีดเนี่ยเห็นไหมเอามีดแซะ
เอากระมังฟ้ามาหน่อย
เนี่ยสุกเกิน
อืม
ทิ้งไว้นานเนี่ย
เอาเอาเส้นมันออก
เออ เดี๋ยวต้องเราไม่เชื่อเขาเนาะไม่
ไปล้างมืออีกรอบ
พอจับทีไรมันก็ไม่นิ่มไง
ไม่จับตัวตรงนี้ตรงนี้ออก
พ่อกินได้ไหม
เอาเอาเส้นมันออกก่อนเส้นมันออก
ฮะ
แกะเส้นมันออก
เอาไหม
ไม่อ้ำหรอกมันเผ็ดอะไรเธอก็จะอ้ำหมดเลย
เก็บเส้นนี้ไว้ใช่ไหม
เอาเส้นออกแล้วไปไว้ตรงนู้น
เออ
ให้ป้าต๊อดทำป้าต๊อดทำป้าต๊อดไปหามีดมีดเอา
ตรงนี้ใช่ไหมพ่อ
หิวเหรอ
ไม่หิว
พ่อ
เหนื่อยกับอีน้อง
เออ นั่น อีน้องไปแล้วเห็นไหมอีน้องก็ช่วยแล้ว เอาแล้วทำไมเอานี่มาใส่นี่ล่ะ ใส่กะละมัง
อีน้องไปเก็บ
น้องไปหายายไปหนูไปดูใครมานะบีมาแล้วอ๋อถ้าเอามีดปาดเอามันง่าย
จริงๆอ่ะสวยนะเนี่ย
แต่ว่ามันสุกเกินเนาะ
อืม
สุกเกินใช่ไหม
มันก็พอดีหั่นละ
ไม่ไม่พอดีแล้ว
มันเหรอ
พอดี
แต่ว่าพันธุ์เนี้ยมันไม่ใช่พันธุ์กรอบไง
อ๋อ
สุกพอดี
อ๋อเขาก็บอกอยู่นะว่าเขาไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรใช่ไหม
มันไม่ใช่พันธุ์กรอบไง เดี๋ยวค่อยเอามีดออก
หวานเจี๊ยบ
เนาะ
หวานมาก
คือกินเย็นละลูกก็พอละ
พิมมี่
ตัวช่วยตัวช่วย
มือเธออะล้างหรือยัง
แล้วก็คายทิ้งมันนั่นน่ะ
ทางเหนือเขาเรียกเสื้อมันเนี่ย
อืม
แกะเสื้อให้มันดู
อืม
ไอ
มันมีเสื้อที่มันอันใหญ่ๆไหม
เสื้อ
อันอันใหญ่ๆแต่มันอร่อย
ข้าวหวาน
เออดูดิกัดแล้วน่ะหนู
ดีนะ นี่ว่า
ว้า
แอบมากินแล้วเนี่ย
พิมมี่มันกินไม่ได้
อยู่กับอีน้องแค่ครึ่งชั่วโมงนี่ป้ามันหมดพลังมาแล้วเนี่ย โอ้ย
ไปอยู่กับยายไปดูใครมาหนุนไปเปิดประตูไป
เรื่องอะไรมันจะอยู่พ่อกับแม่ดี
โอเคครับ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไร
อันนี้เราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ขนุนนะครับ ประมาณหนึ่งกระด้งนะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้ลูกหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นขนุนเนื้อสวยนะครับนะครับ น่ากินมากเลยครับ โอเคครับผม